ตอนนี้ค่ะคนลาวเริ่มจะดีใจกันยกใหญ่ เพราะว่ามีคนไทยหลายคนเนี่ยทยอยกลับเข้าไปเที่ยวลาวกันแล้ว โดยมีสื่อดังของลาวนะบอกว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าลาวเตรียมต้อนรับคนไทย และไม่ใช่แค่คนค้าขายเท่านั้นที่ดีใจ พวกตำรวจกองหลอนก็ดีใจเหมือนกัน เพราะว่าคนไทยเนี่ยทยอยเข้าไปเที่ยวลาวอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดค่ะในกลุ่มของลาวมองไทยก็มีคนนำรูปมาแชร์นะคะ บอกว่านี่คือข้าวหลามหลวงพระบาง คนไทยที่ไปเที่ยวหลวงพระบาง ซื้อข้าวหลามจะใส่บาตรพระ ผ่าดูแล้วงง กรอกข้าวผิดได้หรือเปล่า คุณแม่เอ้ย ตั้งใจทำมาหรือเปล่าเนี่ย หลอกกันชัดๆเลย ดูข้าวหลามสิ มีอยู่แค่นิดเดียวอะจริงๆเนี่ยควรจะให้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี ฝั่งที่กระบอกข้าวหลามใหญ่ๆนะ นี่แบบให้อะไรอะนึกว่าขายให้คนเอามาดมและอิ่มหรือไง ตกใจมากๆเลย แล้วก็มีเรื่องเล่านะคะที่เร็วๆนี้ค่ะมีคนไทยได้ไปโพสต์เรื่องลงกลุ่มท่องเที่ยวทำให้คนลาวนะคะ พากันมาแนะนำคนไทย และรวมถึงคนไทยที่กำลังคิดจะไปเที่ยวลาวค่ะ บอกว่าก่อนจะมาเที่ยวลาว ต้องศึกษากฎหมายของประเทศลาวก่อนนะจ๊ะ ว่าจะมาเที่ยวแล้วมาทำอะไร และอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ เพราะว่าที่ลาวเนี่ยไม่ใช่นึกว่าอยากจะทำอะไรก็ทำได้เหมือนไทยนะ และเขาบอกอีกนะคะว่าประมาณ 1-2 ปีก่อน ก็เคยมีเรื่องเกิดกับคนไทย คือตอนนั้นมีกลุ่มคนไทยเนี่ยข้ามไปจัดสัมมนาที่โรงแรมฝั่งลาว พอถึงช่วงพักเที่ยง ทางคนไทยก็เลยจ้างรถโรงแรมให้พาออกไปเที่ยวชมเมืองลาว แล้วก็ไปหาอะไรกิน แต่สุดท้ายพอออกไปปุ๊บกลายเป็นโดนจับค่ะ ข้อหาไม่ใช้ไกด์นำเที่ยวลาว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เขาบอกว่าคนไทยกลุ่มนั้นเสียเงินค่าปรับไปหลายพันบาทเลยทีเดียว และล่าสุดค่ะ ที่มีประเด็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือ มีกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งนำรถตู้พาครอบครัวข้ามไปเที่ยวฝั่งสปป.ลาว แต่ตำรวจเนี่ยเข้าใจว่ารถตู้คันนี้เป็นรถทัวร์นำเที่ยว แล้วก็มาหาว่ามีไกด์คนลาวหรือเปล่า เพราะในลาวเนี่ยมีกฎหมายว่าถ้าเกิดเป็นทัวร์เนี่ยจะต้องมีไกด์ซึ่งไกด์เนี่ยก็ต้องเป็นคนลาวเท่านั้น โดยมีบางคนนะคะมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าที่พวกคนลาวบอกว่าให้ศึกษากฎหมายบ้านเมืองก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ยเขาหมายถึงอย่าไปเที่ยวลาวเลย ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ แต่แปลกจริงๆ คนไทยก็ยังอยากไปอยู่ดี บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกเห็นแบบนี้แล้วขอพูดได้คำเดียวว่าสมน้ำหน้า จริงๆ ประเทศไหนที่ท่องเที่ยวเลยยุ่งยากเนี่ยก็ไปเที่ยวที่อื่นก็ได้ หรือไม่ที่เที่ยวในไทยก็มีเยอะแยะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะ เจอแบบนี้บ้านพี่เมืองน้องเลยแม่อย่าลืมตามญาติพี่น้องเข้าไปเที่ยวด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยากไปเที่ยวลาว ประเทศที่มีแต่ความสงบ แต่ว่ามีงบแค่นั้น เพราะว่าถ้าไปแล้วก็จะต้องโดนไถอย่างแน่นอน เขาเตือนกันเปล่าๆขนาดนี้ ยังอยากจะไปเที่ยวลาวอีก ทำไมไม่เที่ยวเมืองไทย ยังจะอยากไปอีกไหมเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าบางคนเขาก็โลกสวยนะจ๊ะคนไทย เขาอยากจะไปอุดหนุนไปช่วยคนลาวไปเที่ยวลาว ให้เศรษฐกิจเขาเจริญรุ่งเรืองไปกระตุ้นเงินกีบ แต่ว่า มองว่าคนไทยที่เตือนสติเนี่ยเป็นพวกที่มีอคติแล้วก็โลกแคบ พอเป็นแบบนั้นก็เลยอยากจะไปเที่ยวลาว อยากจะไปดูไปชมไปดมอากาศที่เป็นธรรมชาติ เป็นยังไงล่ะ พอออกไปสู่โลกกว้างแล้วก็ฟินไปเลย เหลือไว้ให้แค่คำเดียว คือคำว่าสมน้ำหน้า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกจริงๆเนี่ยคงยังมีอีกเยอะ ชาวทุ่งลาเวนเดอร์ เห็นคอมเมนต์กันมากมาย อยากจะนั่งรถไฟไปเที่ยวสปป.ลาว เข้าไปดูสิ แต่ละคนในประสบการณ์ในการท่องเที่ยวลาวเป็นยังไง เห็นแล้วก็จะอึ้งเองแหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าหลังจากเนี้ยเวลาเห็นเรื่องราวในสื่อโซเชียลที่คนไทยไปลาวแล้วก็แบบเจอประเด็นนู่นนี่นั่น ผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ผมเห็นแล้วผมหัวเราะอย่างเดียว ไม่มีความเห็นใจเลย เขาเตือนแล้วเตือนอีก เดี๋ยวนะ แต่อยากจะคิดดูเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยหรือว่าเร็วๆเนี้ยยังจะมีข่าวแบบนี้อีกมะบางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่ายินดีด้วย คุณได้เจอกองหลอนของแท้แล้วแหละ ไปอีกหลายๆนะจ๊ะ แล้วก็เวลาไปเที่ยวลาวเนี่ยนำเงินติดตัวไปเยอะๆ ถ้าเกิดโลกสวยต้องเจอกับตัวเองถึงจะรู้สึก บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่านั่นแหละ การที่คุณได้ประสบการณ์ดีๆ หมายถึงคุณได้ไปเที่ยวสปป.ลาวแล้ว ไปถูกที่กลับบ้านมาอย่าลืมไปทำบุญกรวดน้ำนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง เพราะว่าที่นี่เมืองไทยเท่านั้น บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าแหมกฎหมายลาวเนี่ย แล้วก็ข้อห้ามเนี่ยเยอะจังเนอะ พอตัวเองขนรถข้ามมาใช้ในเมืองไทย มาวิ่งถนนไทย มาซื้อสินค้าไทย รถลาวเนี่ยวิ่งเยอะมากเลยนะ ไม่เห็นตำรวจไทยจะไปจัดการบ้างเลย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าถ้าเกิดโดนเรียกช่วงประมาณ 11 โมงถึงบ่ายโมง ยังไม่ต้องคุยอะไรมาก ชวนเข้าร้านลาบ แล้วก็แบบซื้อให้กินนิดนึงตำจอกสักขวด2ขวด รับรองอะไรก็หลุดออกจากปากหมดแหละ แต่ว่าถ้าเกิดตอนเย็นบางทีไม่รีบไปไหน ก็จะขอแต่สกุลเงินบาทเท่านั้น บางคอมเมนต์บอกเจอกองหลอนเป็นยังไงล่ะ เขาเตือนกันแล้วเตือนกันอีกเตือนกันเล่า ก็ยังอยากจะไปอยู่ พี่ตำรวจเนี่ยเขาอาจจะอยากมาชี้แนะเรื่องกฎจราจรในลาว แต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วสรุปไปเจอเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีคนนำเที่ยวไม่มีไกด์เป็นคนลาว ก็สมควรแล้วค่ะที่เจอแบบนี้บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคุณยังโชคดีนะเนี่ย ไม่โดนจับเข้าคุกขี้ไก่อะคนเขาเตือนกันมานานมานาน แต่ก็ยังอยากจะไปอีก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าระหว่างคนไทยทำผิดกฎหมายในลาว กับคนลาวทำผิดกฎหมายในไทย ใครทำผิดมากกว่ากันเนี่ยอยากจะรู้ แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวเนี่ยมากกว่า 75% นะที่มาทำงานในไทย แถมไม่มีวีซ่าอีกต่างหากไม่มีบัตร MOU และต่างด้าวสัญชาติลาวเนี่ยชอบคิดเองด้วยนะ ว่าถ้าถูกจับในไทยเท่ากับไม่เสียรถกลับลาว หลายๆคนก็เลยชอบมาเมืองไทยนี่แหละ บางคอมเมนต์บอกว่าเคยเจอด้วยตัวเองแล้วทีนึง แต่ว่านั่นน่ะหลายปีที่แล้วแล้วนะ ก็เลยนั่งคุยกวนไปกวนมา จนตำรวจเนี่ยเขารำคาญ สุดท้ายก็เลยปล่อยตัวออกมา บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าคุณต้องเข้าใจนะจ๊ะไปเที่ยวสปป.ลาวเนี่ยที่นู่นเนี่ยเขาได้เงินเดือนน้อยสุดๆ เขาก็เลยหิวเป็นธรรมดา พูดได้คำเดียวแหละว่าชมเชย อยากจะไปดีนัก แสดงว่าอยากจะบริจาคเงิน ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าบริจาคให้กับประเทศข้างบ้านก็แล้วแต่ละกันครับ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งที่มีข่าวออกมาว่านักท่องเที่ยวลาวเนี่ยนั่งรถตู้เต็มคันเลยและไปเที่ยวปอยเปตหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวลาวก็ได้รับการดูแลจากทุกภาคส่วน ได้รับเงินชดเชยหลายแสน และรู้อะไรไหม ส่วนใหญ่คนลาวที่ข้ามมาเมืองไทยเนี่ยจะบอกให้ฟังว่า 29 วันเนี่ยอยู่ไทยแค่วันเดียวที่เหลือไปเที่ยวปอเป็ดหมดเลย นี่แหละคือชีวิตนักท่องเที่ยวลาวที่ข้ามมาทางฝั่งไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอีกประเทศหนึ่งนะที่มีขอทานค่อนข้างจะเยอะ ก็คือสปป.ลาวนี่แหละ แต่เป็นขอทานในคราบตำรวจเป็นยังไงล่ะเจอแบบนี้เข้าไป บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าอยากจะรู้จริงๆ ว่ามีใครจะชวนไปเที่ยวลาวอีกไหมถ้าอยากไปเที่ยวนะเอาพูดจริงๆ ถ้าเทียบกัน ขอบอกว่าไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยได้กินอาหารทะเลน่าจะคุ้มกว่าเยอะนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไปเที่ยวลาวแนะนำให้พกกีบเยอะๆ เพราะว่าตอนเนี้ยคนลาวอะกีบเขาไม่เอาด้วยนะ เขาจะเอาแต่เงินดอลกับเงินบาทเท่านั้นแหละ ตอนเนี้ยเขาก็รู้ว่าใครๆก็เริ่มอดอยากแล้ว ดีไม่ดีไปเที่ยวลาวก็จะเจอตำรวจปลอมด้วยนะ เขารอรีดอยู่แล้วนะจ๊ะ ยิ่งตอนนี้ใครๆเขาก็รู้กันว่าปี 2024 เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวลาว เป็นปีที่แบบลาวเนี่ยรอเก็บนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าสงสัยปี 2024 จะไม่ใช่ปีท่องเที่ยวลาวแล้วแหละ น่าจะเป็นปีที่ลาวนั้น เตรียมตัวที่จะขจัดนักท่องเที่ยวมากกว่า บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคนไทยโลกสวยที่อยากจะไปเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์ที่สปป.ลาว คงจะคิดว่าเงินบาทตัวเองแน่ พร้อมที่จะให้เจ้าหน้าที่ลาวเนี่ยเขามาขอส่วนแบ่ง ถ้าเกิดเขามีความสุขแบบนั้นก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะ แล้วก็มีคนไทยบางคนนะคะ บอกว่าขอบอกว่านักท่องเที่ยวไทย ใครจะไปลาวตอนนี้ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ ขอบอกว่ากองหลอนตอนนี้มีเยอะมาก ทั้งหลอนจริงหลอนเก๊แยกไม่ออกหรอก แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เตรียมเงินไปให้พร้อมละกัน